ท่านผู้ฟังที่รัก ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ขอเชิญท่านฟัง เรื่องหลอน ลี้ลับ จากทุกสารทิศ โดย ที่นี่ผีดุ วันนี้เสนอตอน ป่านี้ผีดุ ช่วงสายๆของวันหนึ่งในฤดูแล้ง สายลมพัดแผ่วๆ เสียงนกเล็กนกน้อยและแมลงหลายชนิด ส่งเสียงร้องกันระงมในราวป่า แสงแดดเริ่มส่องแสงแรงกล้าขึ้นเป็นลำดับ ที่ทางเดินเล็กๆตรงชายป่าท้ายหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านใช้สำหรับเดินเข้าป่า เพื่อล่าสัตว์หรือหาของป่า พรานเดช พรานหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้าน พร้อมสัมภาระอันประกอบไปด้วย ปืนลูกซองยาว พร้อมกระสุน20 กว่านัด มีดเดินป่า ข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งของจำเป็นอื่นๆอัดแน่นอยู่ในเป้ที่สะพายอยู่บนหลัง กำลังเดินมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าดงดิบเบื้องหน้าที่อยู่ไกลออกไปจากหมู่บ้านพอสมควรทีเดียว จุดมุ่งหมายในการเข้าป่าของพรานเดชครั้งนี้ ก็คือ การไปนั่งห้าง ยังพื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าห้วยปลากั้ง เพราะตรงนั้น มีลำห้วยเล็กๆที่มีปลากั้งชุกชุม จึงเป็นที่มาของชื่อ พื้นที่ตรงนั้น และตรงนั้น ก็ยังเป็นป่าดงดิบรกทึบ ที่มีสัตว์ป่าอยู่ชุกชุมด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะ ในช่วงฤดูนี้ ที่ผลของมะขามป้อม จะสุกจนได้ที่ และผลสุกของมะขามป้อมนี่แหละ ที่เป็นที่โปรดปรานของสัตว์ป่าหลากชนิด เช่นเก้ง กวางหมูป่า ที่จะเข้ามากินผลสุกที่ร่วงหล่นลงพื้นดินในเวลากลางคืน นี่แหละ คือเหตุผลที่พรานเดช ต้องดันด้นเข้าป่ามาอย่างที่แห่งนี้ เพราะถ้าสามารถยิงเก้งหรือกวางหรือหมูป่าได้สักตัว นั่นหมายความว่า จะได้เงินจำนวนไม่น้อยจากการเอาเนื้อของมันไปขายในเมือง เดินมาได้ประมาณครึ่งทาง ตะวันก็ตรงหัวพอดี พรานเดชก็รู้สึกหิว จึงจัดแจงลงนั่งวางเป้ลง แล้วก็ควักเอาข้าวเหนียวนึ่งกับปลาดุกย่าง ซึ่งเตรียมมาเป็นอาหารกลางวัน มาจัดการทันที เมื่อกินข้าวกินปลาจนอิ่มแล้ว พรานเดชก็ควักเอายาเส้นม้วนด้วยใบตองมาจุดสูบ พ่นควันขโมง จากนั้นสักครู่ พรานเดชก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินมุ่งหน้าสู่ป่าห้วยปากกั้งต่อไป บ่ายแก่ๆของวันนั้น พรานเดชก็เดินมาถึงยังห้วยปลากั้ง หลังจากหาทำเลที่จะพักหุงหาอาหารได้แล้ว พรานหนุ่ม ก็เดินสำรวจหาต้นมะขามป้อม ซึ่งมีอยู่หลายต้นในบริเวณนั้น เดินหาอยู่พักใหญ่ ก็ไปเจอเอากับต้นมะขามป้อมต้นหนึ่งที่มีผลกำลังสุกเต็มต้นและร่วงหล่นลงมาเกลื่อนพื้น ที่สำคัญคือ มีรอยเท้าของสัตว์ จำพวกเก้งกวาง ทั้งรอยเก่าและใหม่ อยู่บริเวณนั้นเต็มไปหมด แสดงว่า ต้องมีสัตว์เข้ามากินลูกมะขามป้อมต้นนี้ทุกคืนแน่ๆไม่ห่างจากตรงนี้เท่าไหร่นัก มีต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งก้านแผ่กว้างอยู่ต้นหนึ่ง พรานเดช เดินไปใต้ต้นไม้ต้นนั้น แล้วก็หยิบดินฝุ่นขึ้นมากำหนึ่ง แล้วก็โปรยลงพื้นเพื่อหาทิศทางลม โชคดีที่ต้นไม้ต้นนี้อยู่ทางใต้ลมของต้นมะขามป้อมต้นนั้น พรานเดช จึงตัดไม้ไผ่สางลำเขื่องๆมา 3-4 ลำ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆพอประมาณ และตัดเถาวัลย์เหนียวๆเส้นประมาณนิ้วก้อยมาอีกหลายเส้น จากนั้น จึงนำไม้สางและเถาวัลย์ทั้งหมดนั้น ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนั้น แล้วจึงจัดการมัดไม้ทั้งหมดนั้น เพื่อทำเป็นห้าง ที่จะใช้เป็นที่สำหรับนั่งส่องยิงสัตว์ที่จะเข้ามากินลูกมะขามป้อมในคืนนี้ หลังจากทำห้างเสร็จแล้ว พรานเดชก็ลงมาหุงข้าวและปิ้งปลาเค็มที่เตรียมมาไว้เป็นสำหรับอาหารเย็นมื้อนี้ หลังจากกินข้าวเย็นจนอิ่มหนำ พรานเดช ก็ใช้ดินดับกองไฟ เพราะหากไม่ดับ สัตว์ป่าอาจจะเห็นและได้กลิ่นควันไฟ ซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอม และจะไม่เข้ามาให้ยิงแน่ๆตะวันลับเหลี่ยมเขาไปแล้ว ความมืด เริ่มโรยตัวเข้าปกคลุม รีดริงเรไรเริ่มส่งเสียงร้องกันดังระงมไปทั้งป่า เวลาผ่านไป จนล่วงเข้าสู่เวลาประมาณ3 ทุ่ม พรานเดชที่ขึ้นมานั่งอยู่บนห้างตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ พร้อมกับปืนลูกซองคู่ใจ และไฟฉายแบบคาดติดหัว และย่ามใบเขื่องที่มีอะไรอยู่ในนั้นเต็มไปหมด และที่ขาดไม่ได้ก็คือ กระบอกไม้ไผ่ลำโต ที่เอาไว้เผื่อว่านั่งอยู่จะเกิดอาการปวดฉี่ขึ้นมา เพราะกฎของพรานก็คือ ถ้าขึ้นไปนั่งอยู่บนห้างแล้วห้ามลงมาเด็ดขาดจนกว่าจะเช้า พรานหนุ่ม นั่งจ้องมองฝ่าความมืดไปยังใต้ต้นมะขามป้อมต้นนั้นไม่วางตา หูของเขาก็คอยเงี่ยฟังเสียงต่างๆและแล้ว ก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น มันเป็นเสียงตัวอะไรสักอย่าง ที่เดินย่ำใบไม้ดังมาจากตรงต้นมะขามป้อมต้นนั้น และเสียงนั้นก็เงียบลง พรานเดชยกปืนขึ้นประทับบ่า เล็งปากกระบอกปืนไปยังจุดที่เสียงนั้นเงียบลง ครู่หนึ่ง พรานเดชก็เปิดไฟฉายที่คาดอยู่บนหัวสว่างวาบขึ้น จากแสงสว่างของไฟฉาย ทำให้พรานเดชได้เห็นว่า มันก็คือ เก้งตัวใหญ่ที่กำลังก้มหัวลงไปกินลูกมะขามป้อมอยู่ มันชะงักกึก และชูคอ ขึ้นมามองเมื่อรับรู้ถึงความไม่ปกติที่เกิดขึ้น และทำท่าจะวิ่งออกไป แต่พรานเดชก็ไม่ยอมให้โอกาสทองนั้นหลุดลอยไป เขาเหนี่ยวไกปืนคู่ใจ ส่งลูกตะกั่วร้อนๆทั้ง9 เม็ด เข้าใส่ไปยังร่างของเก้งเคราะห์ร้ายตัวนั้น แม่นเหมือนกับจับวาง ร่างของเก้งตัวนั้นกระเด็นผางไปตามแรงส่งของลูกปืน แล้วก็ทรุดหวบลงขาดใจตายตรงนั้นนั่นเอง เสียงปืนที่ดังสนั่นป่าทำลายความเงียบขึ้น พรานเดชยิ้มออกมา แล้วก็ใส่ลูกปืนนัดใหม่เข้าไปแทนที่ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนล่วงเข้าสู่สองยาม พรานเดชที่นั่งมาตั้งแต่หัวค่ำก็รู้สึกเมื่อย จึงเปลี่ยนอิริยาบถ มาเป็นเอนหลังนั่งพิงกับต้นไม้ วางปืนพาดไว้ที่ตัก ความเมื่อยกับความเงียบ ทำให้พรานเดช ทำท่าจะเคลิ้มหลับ แต่ขณะที่กำลังจะเข้าสู่ห้วงภวังค์นั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น พรานเดชถึงกับสะดุ้งและรีบลุกขึ้นนั่งตัวตรงทันที มือจับปืนกระชับมั่น ที่ง่วงเหงาหาวนอนหายเป็นปลิดทิ้ง เสียงหัวเราะนั้นสะท้อนไปทั้งราวป่า พรานเดชรู้ได้ทันทีว่า ตนเองเจอดีเข้าให้แล้ว เขากระชับปืนในมือมั่น ถึงจะเป็นพรานที่ผ่านการเข้าป่าล่าสัตว์มาหลายปี และไม่เคยกลัวผีหรือสิ่งเร้นลับใดๆแต่เขา ก็อดที่จะขนลุกกับเสียงหัวเราะที่ชวนสยองขวัญนั้นไม่ได้ สักครู่เสียงหัวเราะนั้นก็ดังขึ้นมาอีก มันดังสะท้อนไปทั้งราวป่า พรานเดชนั่งฟังด้วยใจระทึก มึงกล้าดียังไง ถึงมาฆ่าสัตว์เลี้ยงของกู เสียงแหบพร่าที่ชวนขนลุก คล้ายเสียงชายแก่คนหนึ่งก็ดังขึ้น พรานเดชถึงกับสะดุ้งโหยง ขนลุกตั้งชูชัน ความกลัวได้เข้าเกาะกุมจิตใจของชายหนุ่ม สักครู่ ลมพายุก็พัดมาอย่างรุนแรง ต้นไม้ใหญ่น้อยละแวกนั้น ก็สั่นไหวเอ็นลู่ไปตามแรงลม ที่พัดกลับไปกลับมาอย่างหนักหน่วง พรานเดชต้องนอนราบลงไปกับพื้น และใช้สองมือเกาะห้างไว้แน่น ลมพายุที่พัดมาอย่างรุนแรงนั้น แทบจะทำให้ห้างของพรานเดชพังลงมาเลยทีเดียว ดีที่พรานเดชใช้เถาวัลย์ที่มีความเหนียวมากมามัดไว้ จึงสามารถทนทานต่อแรงลมนั้นได้ เสียงฟ้าคำรามคำรนดังสนั่น พรานเดชนึกตระหนกตกใจกับสิ่งที่เขาต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้ เพราะนับตั้งแต่ ที่ยึดอาชีพพรานมานับ10 ปี ตั้งแต่สมัยเริ่มเป็นหนุ่ม ด้วยการตามพ่อของเขาซึ่งเป็นพรานใหญ่ เข้าป่าล่าสัตว์มา ก็ไม่เคยพบเจออะไรน่าประหวั่นพรั่นพรึงเท่าครั้งนี้เลย เขาพยายามนึกว่า เขาอาจจะทำอะไรที่เป็นการเรียกว่าผิดป่าหรือเปล่านะ แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก สักพักใหญ่ ลมพายุและเสียงฟ้าที่คำรามอยู่ก็สงบลง พรานเดชค่อยๆพยุงตัวเองลุกขึ้นมา ตรวจดูสิ่งของต่างๆก็เห็นว่ายังอยู่ครบ เขาสะบัดหัวและใช้มือตบต้นคอไล่ความมึนงง นี่มันอะไรกันนะ พรานหนุ่มมึนไปหมด ขณะกำลังนั่งคิดอะไรไปต่างๆนานาอยู่นั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เฮ้ย เสียงช้าง พรานเดชสะดุ้ง และอุทานออกมาด้วยความตกใจ เสียงร้องดังลั่นของช้างตัวหนึ่ง ดังอยู่ใกล้ๆกับห้างของเขานี่เอง พรานหนุ่มพยายามเพ่งสายตามองฝ่าความมืดออกไป เพราะยังไม่กล้าที่จะเปิดไฟฉาย เพราะอาจจะทำให้ช้างเข้ามาทำร้ายเขาก็ได้ เขาเพ่งมองฝ่าความมืดออกไปสักครู่ ก็เห็นเหมือนมีร่างใหญ่โตของอะไรบางอย่าง ยืนนิ่งอยู่ตรงใต้ต้นมะขามป้อมต้นนั้น ไอ้พรานกระจอก มึงบังอาจมาลบหลู่กู และยังบังอาจมาฆ่าสัตว์เลี้ยงของกูอีก กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ เสียงแหบพร่าแต่ทรงอานุภาพของชายแก่คนนั้นก็ดังขึ้นมาอีก เสียงนั้นดังสะท้อนก้องไปทั้งราวป่า ชายหนุ่มหนาวเยือกไปถึงขั้วหัวใจ นี่คงเป็นเสียงของเจ้าป่าเจ้าเขาแน่ๆพรานเดชตัวสั่นเถิมด้วยความกลัว อะไรไม่รู้ทำให้พรานเดชตัดสินใจ สับสวิตช์ไฟขึ้นทันที แสงไฟสว่างวาบขึ้น ภาพที่พรานเดชเห็นนั้นก็คือ ช้างตัวใหญ่ตัวหนึ่งยืนทะมึนอยู่ใต้ต้นมะขามป้อมต้นนั้น จากแสงไฟที่สาดส่องไป ทำให้เห็นว่าช้างใหญ่ตัวนั้น มีดวงตาที่แดงก่ำประหนึ่งจะมีไฟออกมาจากตาของมันเลยทีเดียว และที่น่าขนพองสยองเกล้าวที่สุดก็คือ บนคอของช้างใหญ่ตัวนั้น มีชายชราคนหนึ่ง ที่ผมงอกขาวไปทั้งหัว แต่งตัวด้วยชุดสีขาวทั้งชุด นั่งอยู่บนคอของช้างใหญ่ตัวนั้น พอพรานเดชได้เห็นดังนั้นก็ถึงกับตกตะลึง กับสิ่งที่ได้เห็น ความรู้สึกทุกอย่างมันประเดประดังเข้าไปในหัวเต็มไปหมด นึกไม่ออกหรือว่าไอ้หนุ่ม ว่ามึงลบหลู่อะไรกู <laughs> ชายชราคนนั้น พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ทรงพลังอีก สำทับด้วยเสียงหัวเราะที่น่าหวาดกลัวที่สุดอีกครั้ง ขอประทานโทษขอรับท่าน เจ้าพ่อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่ คือลูกไม่รู้จริงๆว่าได้ทำอะไรที่ทำให้ท่านต้องขัดใจ หรือท่านไม่พอใจ ลูกนึกไม่ออกจริงๆขอรับ ขอให้ท่านได้ชี้แนะและประทานโทษให้กับลูกด้วยนะขอรับลูกขออภัยจริงๆพรานเดชกล่าวออกมาพร้อมกับคุกเข่าลงและพนมมือกราบลงบนพื้นห้าง <laughs> ดีนักหนาเท่าไรแล้ว ที่กูไม่เอาชีวิตมึง เพราะกูเห็นแล้วว่า มึงเป็นคนค่อนข้างดี เพราะคนดีเต็มร้อยมันไม่มีหรอก แต่ที่กูมาเตือน เพราะมึงเหมือนลบหลู่กูอยู่อย่างหนึ่ง มึงคิดสิว่า มึงลบหลู่กูเรื่องอะไร <laughs> ชายชราบนคอช้าง กล่าวออกมาอีก พรานเดชพยายามนึก นึกไปนึกมาก็คิดขึ้นได้ เพราะความรีบเร่งและความสะเพร่าของเขาแท้ๆที่ทำให้ลืมสิ่งนี้ไปเสียสนิท พอนึกขึ้นได้ พรานเดชก็รีบล้วงไปในย่ามของเขา แล้วก็หยิบเอาธูปทั้งมัดออกมาทันที พรานเดช นึกขึ้นได้ทันที ใช่สิเมื่อตอนเย็นหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จแล้วเขาก็รีบขึ้นไปบนห้าง โดยที่ลืมสนิทเลยว่าจะต้องจุดธูปบอกกับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ทำไมเขาถึงได้ลืมสนิทได้ขนาดนี้นะ พรานเดชรีบไต่ลงมาจากห้างแล้วก็ปักธูปลงบนพื้นดิน แล้วก็จุดธูป จากนั้นก็พนมมือ บอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ที่นั่งมองอยู่บนคอช้าง ข้าพเจ้าพรานเดชขอกราบขออภัยกับท่านเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ถ้าลูกทำอะไรที่ผิดพลั้งไป ลูกก็ขออภัยและขอให้ท่านยกโทษให้กับลูกด้วยนะขอรับ พรานเดชกล่าวคำขออภัยกับเจ้าที่เจ้าทาง พร้อมกับนั่งพับเพียบพนมมือไหว้ เอาละ เมื่อมึงนึกขึ้นได้ และขออภัยกูแล้ว กูก็จะอภัยให้มึง แต่ต่อไปนี้ ถ้ามึงจะมาล่าสัตว์เลี้ยงของกูอีก ก็อย่าลัดขั้นตอน สวยนะ มึงไม่เข้าใจหรือสวยสวยนะไอ้โง่ <laughs> หลังจากนั้น ท่านเจ้าป่าเจ้าเขา พร้อมกับช้างคู่ใจก็หายวับไป พรานเดชนั่งนิ่งอยู่คู่หนึ่ง แล้วก็รีบปีนขึ้นไปอยู่บนห้างอีกครั้ง ตาแจ้งจนกระทั่งเช้า จึงลงมาเอาเก้งใหญ่ตัวนั้นกลับบ้านทันที จากนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่พรานเดชเข้าป่า เขาก็ไม่เคยลืมที่จะให้ส่วยกับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอีกเลย ท่านผู้ฟังที่รัก ป่านี้ผีดุ ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ขอเชิญท่านติดตามเรื่องใหม่ของเราต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ที่นี่ผีดุ สวัสดีครับ